เป็นกระแสฮือฮาอย่างมากเมื่อลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิษามโนบาล ได้โพสต์ภาพสุดแซ่บในชุดบิกินี่ระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวที่กรีซ แถมมีการเทียบภาพช็อตต่างๆ จนเป็นที่จับตากันว่าไปกับครอบครัวของเฟรเดริก อาร์โน เฟรดริก อาร์โนลต์ ทายาทมหาเศรษฐีเครือแบรนด์หรู LVMH ที่เคยเป็นข่าวด้วยกันก่อนหน้านี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา Newsen สื่อดังของเกาหลีใต้ได้นำเสนอข่าวอ้างถึงตัวแทนของ YG Entertainment ว่ามีการแถลงข่าวการเดทของลิซ่าครั้งแรกเพียงสั้นๆว่า เราไม่สามารถยืนยันข่าวการออกเดทของลิซ่าได้ ซึ่งคำตอบนี้มีความเป็นไปได้สองประการคือหนึ่งลิซ่าต้องการให้เรื่องชีวิตรักของเธอเป็นเรื่องส่วนตัว หรืออย่างที่สองข่าวลือนี้ไม่เป็นความจริง หากย้อนไปในช่วงที่ผ่านมาทาง YG Entertainment เคยออกมายืนยันข่าวเดทของสมาชิกวง BLACKPINK แบบชัดเจนคือกรณีของจีซู BLACKPINK ที่กำลังศึกษาดูใจกับพระเอกหนุ่มอันโบยอนส่วนข่าวเดทของเจนนี่และโรเซ่นั้นทาง YG ใช้คำตอบเดียวกันกับลิซ่าซึ่งก็คือไม่สามารถยืนยันได้